กับดักของการลงทุนในหุ้นปันผลสูง หลังจากผ่านพ้นฤดูการประกาศผลการดำเนินงานประจำปีของบริษัทจดทะเบียนกันไป นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเฝ้าจับตาดูตัวเลขรายได้กำไรของบริษัทนั้นๆใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่แค่สองตัวเลขนี้นะคะที่นักลงทุนให้ความสนใจ ยังมีเรื่องของการประกาศจ่ายเงินปันผลด้วยค่ะ ที่นักลงทุนส่วนใหญ่นั้นก็จับจ้องกันเช่นกัน แน่นอนนะคะว่าจะมีนักลงทุนส่วนหนึ่งค่ะที่ชอบลงทุนแล้วก็มองหาหุ้นที่มีการจ่ายเงินปันผลสูงๆ อย่างไรก็ตามค่ะ มันก็มีสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามเหมือนกัน เมื่อเราเลือกที่จะลงทุนในหุ้นที่มีลักษณะแบบนี้ กับดักของการลงทุนในหุ้นที่มีปันผลสูงนั้นคืออะไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต ตัวจริงสุวรรณภูมิ จองเลยที่เว็บไซต์ เวียดเจ็ตแอร์ ดอท คอม สมมุติว่าบริษัท เอ มีกำไร หนึ่งร้อย ล้านบาท ประกาศจ่ายเงินปันผลจำนวน สามสิบ ล้านบาท ถ้าบริษัทมีหุ้นทั้งหมด สิบ ล้านหุ้น นั่นหมายความว่าคนที่ถือหุ้นบริษัทนี้อยู่จะได้เงินปันผลหุ้นละ สาม บาท คำถามที่คนส่วนใหญ่อยากรู้ก็คือ แล้วเงินจำนวนนี้เนี่ยมันนับเป็นเงินปันผลที่มากหรือว่าน้อย ก่อนที่จะตอบคำถามนี้นะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจคำว่า dividend yield หรือว่าอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลกันก่อนค่ะ หลักคิดง่ายๆของ dividend yield นะคะ ก็คือเอาเงินปันผลต่อหุ้นที่เราได้รับมาหารด้วยราคาต่อหุ้นนั้นๆค่ะ แล้วเอามาคูณร้อยอีกทีเพื่อที่จะแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ การเทียบแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เรารู้ว่าเงินปันผลที่เราได้รับมานั้น คิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ต่อต้นทุนที่เราลงทุนซื้อหุ้นนั้นๆไป ทำแบบนี้นะคะก็เพื่อให้เราได้เห็นค่ะว่าเงินปันผลที่เราได้รับมาเมื่อเทียบกับต้นทุนที่เราลงเงินไปเนี่ยมันมากหรือน้อยแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าราคาหุ้น เอ ที่เราถืออยู่อยู่ที่ ห้าสิบ บาท การที่บริษัทจ่ายเงินปันผลให้ผู้ถือหุ้นหุ้นละ สาม บาท จะมีอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลเนี่ยเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นนะคะเราจึงค่อยนำไปเปรียบเทียบกับผลตอบแทนจากการลงทุนในสินทรัพย์อื่น อย่างเช่น อัตราดอกเบี้ยเงินฝาก อัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ พันธบัตรรัฐบาล หรือหุ้นตัวอื่นเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุน โดยทั่วไปแล้ว Dividend Yield นั้นยิ่งมีค่าสูงก็ยิ่งดีนะคะ เพราะนั่นแปลว่าผู้ถือหุ้นจะได้รับผลตอบแทนในรูปของเงินปันผลในสัดส่วนที่สูงเมื่อเทียบกับราคาหุ้น อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่ายิ่ง Dividend Yield สูงก็จะยิ่งดูดีใช่ไหมคะ แต่มันก็ยังมีบางอย่างที่เราไม่ควรมองข้ามเมื่อเราเลือกที่จะลงทุนโดยใช้เกณฑ์ของเรื่องการจ่ายเงินปันผลเป็นหลัก Dividend Yield สูงๆ อาจจะสะท้อนว่าธุรกิจของบริษัทกำลังมีปัญหาค่ะ เนื่องจาก Dividend Yield ก็คือการนำเงินปันผลต่อหุ้นมาหารด้วยราคาหุ้นอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น Dividend Yield ที่สูงนั้นอาจเกิดจากราคาหุ้นซึ่งเป็นตัวหารเนี่ยปรับตัวลดลง ซึ่งก็อาจจะสะท้อนว่าบริษัทกำลังมีปัญหาบางอย่าง ดังนั้นใครก็ตามที่เจอหุ้นที่มี dividend yield สูงๆ ต้องศึกษาดูให้ดีนะคะว่าบริษัทกำลังมีปัญหาจนทำให้ราคาหุ้นเนี่ยลดลงมาหรือไม่ และถ้าบริษัทมีปัญหาจริง ปัญหานั้นจะส่งผลกระทบกับกำไร และความสามารถในการจ่ายเงินปันผลในอนาคตมากน้อยแค่ไหน เพราะถ้าธุรกิจนั้นกำลังเจอปัญหาใหญ่ สุดท้าย dividend yield ในอนาคตก็จะลดลงตามราคาหุ้นที่ลดลงไปแล้วเช่นกัน สิ่งที่ไม่ควรมองข้ามอีกประเด็นหนึ่งสำหรับหุ้นที่มี dividend yield สูงๆ ก็คือหาคำตอบว่าบริษัทนั้นๆเนี่ยนำกำไรพิเศษมาจ่ายเงินปันผลหรือเปล่า กำไรจากรายการพิเศษก็อย่างเช่นกำไรจากการขายสินทรัพย์ของบริษัทออกไป กำไรจากการขายบริษัทย่อย หรือกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หากในปีนั้นๆกำไรจากรายการพิเศษมีจำนวนมาก หลายครั้งบริษัทก็จะนำกำไรจากรายการพิเศษเหล่านั้นมาร่วมจ่ายปันผลให้ผู้ถือหุ้นด้วย ประเด็นก็คือหากกำไรพิเศษนั้นเป็นการเกิดขึ้นนานๆครั้ง ดังนั้นในอนาคตหากไม่มีกำไรจากรายการพิเศษเหล่านี้ เงินปันผลในอนาคตก็จะลดน้อยลงตามไปด้วย สิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างที่สามก็คือเรื่องของการเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ย เมื่อประเทศนั้นๆเข้าสู่อัตราดอกเบี้ยขาขึ้น การลงทุนในหุ้นภาพรวมนั้นก็จะมีความน่าสนใจลดลง ด้วยเหตุผลเรื่องต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้น ประเด็นก็คือหุ้นของบริษัทที่มี dividend yield สูงจำนวนไม่น้อย ถูกจัดให้เป็น defensive stock หรือหุ้นที่มีความผันผวนน้อยในทุกภาวะตลาด ที่เห็นได้ชัดก็อย่างเช่น ธุรกิจสาธารณูปโภคอย่างน้ำประปา โรงไฟฟ้า ซึ่งธุรกิจเหล่านี้มักใช้เงินลงทุนสูง และแหล่งเงินทุนก็มักจะมาจากการก่อหนี้ ดังนั้นการที่อัตราดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้น นั่นหมายความว่าธุรกิจเหล่านี้กำลังแบกภาระต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้น ซึ่งเมื่อค่าใช้จ่ายเรื่องของต้นทุนทางการเงินสูงขึ้น กำไรบรรทัดสุดท้ายก็จะน้อยลงตามไปด้วย และนั่นก็จะส่งผลต่อความสามารถในการจ่ายเงินปันผลในอนาคตค่ะ และประเด็นสุดท้ายที่ชวนคิดกันก็คือ ธุรกิจที่เลือกจะจ่ายเงินปันผลในอัตราที่สูงเนี่ยนะคะ เขากำลังอาจจะอยู่ในอุตสาหกรรมที่อิ่มตัวหรือไม่เติบโตแล้ว หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าธุรกิจ Cash Cow ซึ่งเป็นธุรกิจที่ทำรายได้และเงินสดให้แก่เจ้าของกิจการอย่างสม่ำเสมอ การที่มีเงินสดเหลือเยอะ มีส่วนให้บริษัทสามารถจ่ายปันผลออกมาให้กับผู้ถือหุ้นได้ในอัตราที่น่าพอใจ ทำให้บริษัทลักษณะนี้อาจมี dividend yield ที่สูงได้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะคะ สำหรับบริษัทที่มีเงินสดเหลือเยอะๆเนี่ย นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเอาเงินสดในบริษัทที่มีไปลงทุนขยายกิจการอะไรอื่นๆเพิ่มเติมแล้ว เพราะเขานั้นมองว่าอุตสาหกรรมนี้มันอิ่มตัวหรือว่าไม่ได้เติบโตต่อแล้ว ซึ่งแน่นอนค่ะว่าการเลือกลงทุนในหุ้นหรือกิจการที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่อิ่มตัวหรือว่าไม่โตต่อแล้วเนี่ยเราอาจจะคาดหวังได้แค่ผลตอบแทนจากเงินปันผล แต่ไม่ใช่ส่วนต่างของราคาหุ้นที่จะทำให้เรามีกำไรแบบเป็นกอบเป็นกำได้ สรุปแล้วนะคะ ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าเราเลือกที่จะลงทุนในหุ้นปันผลสูง สิ่งที่เราต้องศึกษาเพิ่มเติมก็คือ บริษัทนั้นๆเนี่ยยังมีศักยภาพในการเติบโตต่อไปได้ขนาดไหน คุณภาพของบริษัทเป็นอย่างไร และบริษัทนั้นๆจะสามารถจ่ายปันผลได้แบบนี้สม่ำเสมอต่อไปหรือไม่ เพราะว่าโดยหลักการแล้วค่ะ การเลือกลงทุนในหุ้นปันผลสูงนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเราไม่ศึกษาให้ดีๆ เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ติดกับดักหุ้นปันผลสูงก็เป็นได้เหมือนกัน
สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต ตัวจริงสุวรรณภูมิ จองเลยที่เว็บไซต์ เวียดเจ็ทแอร์ ดอท คอม
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย